สวัสดีครับ วันนี้ท่านอยู่กับช่อง พี ดี Auto Car ช่องที่รวบรวมรถมือสองสภาพดี มาให้ท่านเลือกดูเลือกชมกันครับ วันนี้มากับเจ้า Isuzu d-max ปี สองพันหก เจ้าของขายเป็นเงินสดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดห้า เครื่อง คอมมอนเรว เกียร์ธรรมดายังแน่นๆ เข้าง่ายครับ แอร์หนาวพร้อมเดินทางใกล้ไกล เย็นฉ่ำตลอดการเดินทางครับ กระจกเป็นแบบขึ้นลงไฟฟ้า พร้อมเซ็นทรัลล็อคครับ กระจกมองข้าง เป็นแบบปรับไฟฟ้า วิทยุซีดีเสียงเพราะครับ ภายในสวยสะอาด เบาะได้เป็นเบาะกำมะหยี่ ไม่ขาดครับ สีรอบคันสภาพอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตามอายุการใช้งาน ช่วงล่างนิ่มๆแน่นๆ พร้อมเดินทางไม่ว่าใกล้ไกลครับ ดูรถได้ที่ ซอยกำนันแม้น สิบเจ็ด บางแคกรุงเทพ หากสนใจจะมีรายละเอียดและเบอร์โทร อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถและตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ